สวัสดีครับผมชาปปี้นะครับ และนี่คือ Social What ครับ วันนี้กับเทปสัมภาษณ์พิเศษครับ พี่บอย รีวิวของครับผม
ไม่ได้มันคนละคนละช่องแล้ว
อ่าคนละช่องนะครับ อันนี้คือพี่บอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำ
บอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำครับผม
ซึ่งวันนี้
ผมรอคุณนานมากอะกว่าจะเปิดกล้องได้ ชั่วโมงพอดเพิร์ดเต็มไปหมด
วันนี้ผมมีคำถามจะมาถามพี่ ผมอะเห็นพี่ในโลกโซเชียลมานาน พี่เป็นพูดง่ายๆว่าพี่เป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่ง
ฟลูเอนเซอร์ที่เกี่ยวกับการตลาด
การตลาดแล้วก็ทำคลิป
คลิปด้วยเผยแพร่ให้คนเห็น
ทำ อ่าขายสินค้าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ครับผม
รวมไปถึงมีคลิปช่วยคนด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกเลยว่าพี่บอยสติ๊กเกอร์เป็นบอยสติ๊กเกอร์ทุกวันนี้ได้ยังไงคำถามข้อที่หนึ่งครับผมทำไมถึงชื่อนี้ครับ
เกิดจากการที่เราทำสติกเกอร์มั้งแล้วก็เลยอยากให้เป็นลงท้ายด้วยบอยแต่ก่อนก่อนหน้านี้ผมก็ทำพวกเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์บอย accessory com
อ่าก็จะใช้ชื่อตัวเอง
ใช้ชื่อบอยนำหน้าก่อนแล้วก็ลงท้ายด้วยนามสกุลที่เราทำ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของที่ไปก็คือบอยสติกเกอร์
คือที่มาของชื่อก็ชื่อจริงๆตั้งแต่เด็กตั้งแต่เกิดเลย
ชื่อเล่นชื่อบอยครับก็เป็นชื่อแม่ตั้งมาแต่จริงๆชื่อนี้คนเยอะมากนะ
ชื่อวัยรุ่นมาก เยอะพี่แล้วส่วนใหญ่คนที่ผมรู้จักนะไม่ใช่คนดี
อืม
พี่ด้วยเปล่า
ไม่
พี่เป็นคน
ดี
ดีอ่ะดีไม่ห่านเหิงอ่ะคำถามข้อต่อไปผมอยากรู้จุดเริ่มต้นของธุรกิจเนี่ยพี่
ที่มาที่ไปก็คือทำธุรกิจมาประมาณเกือบยี่สิบปีดีกว่าเป็นคนชอบแต่งรถแนวแนวความชอบในรูปแบบคำว่าสวยงามครับก็เลยรู้สึกว่าจริงๆจังก็คือการที่เราทำธุรกิจแบบแต่งแรงกับแต่งสวยเนี่ยผมมองว่าการแต่งแรงมันเหมือนเราอะไปแข่งรถแต่ว่าถ้ารถสวยเนี่ยมันคู่กับการที่แบบว่าชิ้นงานตัวนั้นอะมันสามารถสร้างมูลค่าให้เราได้
อืม ครับผม อ่า
แต่ถ้าเป็นพวกอะไหล่แรงเนี่ยเราจะใช้ต้นทุนที่สูง
อ่า
แล้วก็ทำให้รถแรงกว่าจะทำให้เราดังได้เนี่ยเราใช้เวลาค่อนข้างเยอะ
อ่า อ่า อ
ผมก็เลยเปรียบเสมือนว่าการแต่งรถเนี่ยของลูกผู้ชาย
ืม ครับผม
มันคือความสวยงามเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งแต่งงามก็สวยได้
พี่ อืมหน้าก็สวยได้
ที่มาที่ไปจริงๆมันลึกกว่านี้ครับแต่อยากบอกว่าคือความชอบเรื่องการแต่งรถก็เลยเอามาทำเป็นธุรกิจครับผม
อ่า อ่า เมื่อก่อนพี่ชอบแกะสติกเกอร์ป่ะ
จริงๆถ้าไปย้อนเป็นรุ่นเด็กอะผมว่าทุกคนนะครับปีเอาง่ายๆยี่สิบปีก่อนทุกคนจะชอบตัดมือกันหมด
ยี่สิบปีก่อนอ่ะ อ่า ตัดมือ
ตัดมือ
แขนขาดเลย
ใช่ครับตัดโชไม่ใช่
ไม่ใช่ สติกเกอร์ตัดมือที่เป็นตัวการ์ตูน
อ่า สิบห้าปีที่แล้วตัดมือจนมากระทั่งใช้ตัดเครื่องก็ศึกษามาเรื่อยๆจนกระทั่งแรปติ๊กเกอร์นะครับเป็นเรื่องของการทำธุรกิจแบบยั่งยืน
เมื่อก่อนตัดคือตัดเป็นคำแปะตามรถสิบล้ออย่างเงี้ยขายใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเป็นคำคมดีกว่า
อ่าคำคมตัวอย่างเช่น
คำคมก็คือ รถคันนี้สีแดงแล้วก็รุ่นที่สองก็จะเป็นแนวนี้ฮะเป็นพวกลายข้างแล้วก็เป็นพวก
อ่า
อ่าบังแดดหน้ารถอะไรเงี้ยซึ่งลูกค้าก็ชอบ
เมื่อก่อนฮิตมาก
ฮิตมาก
รถทุกคันต้องมีใช
เราต้องติดเออ่คือทุกวันนี้คือผมเป็นพอดนะเริ่มต้นก็คือจากตรงนี้แล้วก็มีก็มีพวกลายข้างอาจจะผม
อ่า อ่าพัฒนาไปเรื่อย
อ่าลายข้างพวกติดข้างรถอะไรเงี้ยจริงๆแล้วช่วงยุคแรกเขามองว่าเป็นอะไรที่เลอะเทอะ
ๆอืม ใช่
พวกพวกรถสปอร์ตแต่เราโชคดีที่เรามีความต้องการสูงมาจากเรื่องอะไรนะฮะมาจากเรื่อง
อืม
The Fast ครับ The Fast เนี่ยทำให้ผมเปลี่ยนชีวิตเลย
The Fast อ่า
จากการที่แบบว่าคนไม่ชอบการติดสติ๊กเกอร์แล้วก็มาทำเป็นลายข้างเพราะ
อ่า ใช่
The Fast เนี่ยกี่ยุคกี่ยุคเนี่ยคนจะทำตามหมดเลย
แต่ไม่เน้นแรง
ไม่เน้นแรงเน้นสวยครับ
ใช่
เพราะว่าอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งเนี่ยมันสามารถเพิ่มมูลค่าได้ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
เช่นแต่งภาพ แอล อี ดี ไฟใต้ท้องลายข้างลายข้างมันก็ไม่ได้มีชิ้นเดียวมันมีหลายหลายแบบที่เราจะเลือกสรรหรือว่าการตัดสด
อืม
การสดก็คือเหมือนกับอาหารอาหารตามสั่ง
อืม
สั่งสด ก็เหมือนสติกเกอร์ตามสั่งคล้ายๆกันนะฮะก็เป็นระบบการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถทำเป็นของตัวเองเป็น
อื ม
item limited ของตัวเองได้
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะฮะจนกระทั่งรถซูเปอร์คาร์รถสปอร์ตก็มีครับ
มาจนถึงทุกวันนี้
จนถึงวันนี้ครับก็
ครับผม
หลักๆตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันสีรถยนต์มากกว่า
อืมปกป้องปกป้อง
แล้วก็ ปกป้องกันสีพวกฟิล์มใสกันรอยนะฮะแล้วก็พวกฟิล์มสีอาจจะไม่ชอบสีเดิมแต่ว่าการที่เราซื้อที่โชว์รูมมันรอช้า
ครับผม อืม อืม
ก็เลยใช้สีขาวมาเปลี่ยนเป็นสีที่ต้องการ
อ่าวันนี้ได้ความรู้มากๆนี่คือแค่หนึ่งธุรกิจของพี่บอย
ของของพี่บอย
ที่ยังมีอย่างอื่นอีกที่คุณยังไม่รู้ต้องรอติดตามเลยนะครับ
มี ครับผม
อ่าและสำหรับเรื่องของบอยสติ๊กเกอร์นะครับพี่คิดว่า
ครับ ครับ
ตอนนี้พี่ประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง
ครับ ประสบความสำเร็จคือเราไม่รู้นะแต่ผมมองว่าลูกค้าที่เราโตมาด้วยกันเนี่ย
ครับผม
กับรถเล็กๆเนี่ย
อืม
กับรถใหญ่สมมุติว่ารุ่นแรกๆเราทำพวกมอเตอร์ไซค์
อืม ครับ
ทำเป็นรถเก๋งทำเป็นรถกระบะแล้วเดี๋ยวนี้ทำเป็นซุปเปอร์คาร์
อืม
สิ่งหนึ่งที่ผมมองความสำเร็จก็คือเราเอาลูกค้าที่เขามีรถคันหนึ่งที่ทั้งชีวิตที่เขาหา
เป็นสิบยี่สิบล้านมาให้เราทำ
อ่า ให้เราทำแบบนี้ฮะ
ไว้ใจ
กล้าทิ้งรถให้เรานี่คือประสบความสำเร็จมากกว่าเงินทอง
อืม อืม
เพราะว่าสินค้ามันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะสร้างมูลค่าให้มันได้ขนาดไหน
อืม อืม
จนกระทั่งเรารู้สึกว่าการเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นจุดที่เรียกคำว่าประสบการณ์มันพลิกชีวิตไปเรื่อยๆอ่ะเหมือนเส้นทางเรา
ครับผม อืม
ใช้รถเป็นหลักใช่ไหมเราทำธุรกิจรถเป็นหลักแต่เราจะทำยังไงให้รถแพงๆแบบเนี้ย
อืม อืมอืม
เข้ามาที่ร้านเราได้เนี่ย
ครับผม
แล้วเขามีความเชื่อมั่นสูงกับเราเพราะรถทุกคันเนี่ยมันทั้งชีวิตเขาแล้วก็ลดราคาราคาที่มันเอามาทิ้งให้เราดูแลถึงสี่ห้า
ครับผม อืม
วันนะผู้ชม
ใช่
ซึ่งเขาก็ต้องห่วงรถเขานะฮะก็อยากจะบอกตรงนี้มากกว่าประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจคือลูกค้ามีความเชื่อมั่นในตัวผม
ใช่ อืม
อันนี้คือความประสบความสำเร็จของผมครับ
ถือว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้แล้ว
ครับภูมิใจ
สร้างความเชื่อมั่นแก่ลูกค้าที่แบบ
ใช่ ที่จะสามารถเอารถแพงๆเนี่ย
ใช่
มาจอดให้เราทำบางครั้งเนี่ยรถจอดทีนะวันหนึ่งนะ
อืม
ร่วมร้อยกว่าล้าน
อู้
ผมรู้สึกว่าเนี่ยการันตีความสำเร็จผมว่า
อืม
ลูกค้ากล้าที่จะเอารถมาทิ้งให้เราดูแล นี่คือสิ่งที่มันปลื้มที่สุดแล้ว
อืมต่อไปเป้าหมายสูงสุดในชีวิตครับผม
ครับ ชีวิตผมเนี่ย ผมมีเป้าหมายตั้งแต่เด็กแล้ว อยากทำอะไรที่ไม่เคยทำ
อืม
แล้วทำได้ แล้วก็จะหาสิ่งใหม่ๆ อย่างวันนี้ผมทำสติกเกอร์จนลูกค้าติดแล้ว
ครับผม
ผมก็อยากทำสินค้าอะไรที่ผมไม่เคยทำ
อืม
แล้วทำสำเร็จต่อไปเรื่อยๆ สินค้านั้นน่ะจะมีอะไรบ้างเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อืม สร้าง challenge สร้าง challenge ให้ตัวเองไปเรื่อยๆเอาชนะ
อ่า หาอะไรที่มันไม่เคยทำ
อืม
แล้วทำมันได้
อ่า
อันนั้นแหละคือความสุขที่ยิ่งใหญ่แล้วครับ
เหมือนอยากได้แลมโบ
ครับ
แล้วก็ได้จริงๆอ่า
ได้มาแล้ว อ่า แล้วต่อไปจะเอาอะไรก็มาดูกันต่อครับ
ต่อไปครับผมมีความฝันในวัยเด็กไหม
คือเป็นคนชอบเงิน <laughs> อยากมีรถซูเปอร์คาร์
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
มันเป็นความชอบ เพราะว่าพอเรามีเรื่องของ passion ในหนังหรืออะไรก็แล้ว
อ่า
แต่ที่เราเห็น
พี่ดูจากหนัง
หนัง
อ๋อผมนึกว่าบ้านพี่ทำอู่แล้วมีรถให้เห็น
ไม่ไม่ไม่
พี่ดูจากหนัง
หนังพอมันมีคอมพิวเตอร์ปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะปริ้นรูปเลย
อ๋อ
ปริ้นรูปเสร็จแล้วก็มาแปะที่แปะตามแปะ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 อ่านี่คือความฝันผม
แล้วแปะ อ๋อ ความฝันคืออยากได้รถสปอร์ต
ครับ
และพี่ไปสุดที่แลมโบเลยนะ
โอ้โหแบบมันก็เกินฝันนะ
สุดจริง เอออันนี้อันนี้
เอาจริงๆแล้วลัมโบมันไม่มีในรูปด้วย แต่ว่าแค่รู้สึกว่าอะไรที่มันอยากมีมากที่สุดก็คือทำมันไปให้ได้แล้วก็ชนะตัวเองให้ได้พอ
อืมโอเค อืมสุดยอดข้อต่อไปพี่คิดว่าตัวเองเป็นคนยังไง
ผมรู้สึกว่าอยากให้คนอยู่ด้วยมีความสุขอะ
อืม happy
เป็นคนเออเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้คิดอะไรมากอะชีวิตอะ คิดอย่างเดียวว่าเวลาที่ใครอยู่แล้วอะอยากให้ความสุขแล้วก็ให้พลังในสิ่งที่ที่น้องเขามาหาเราอะให้มันมีความสุขที่สุด
อืม
แล้วก็ที่สำคัญอะเขากลับไปเขาจะได้ได้ทั้งพลังบวก แล้วก็ได้ทั้งพลังที่ผมให้ไป
อืม อู้อันนี้อันนี้ดีมากครับผมอ่ะ
mindset mindset ดีๆครับ
อืมก็คือใครมาพี่ก็ happy กลับไป
ครับ
มีพลังงานบวกให้แน่นอน
ครับผม
โอเคสำหรับข้อต่อไปตอนนี้ทำอะไรอยู่และอยากทำอะไรต่อไป
ตอนนี้นะครับ
ครับผม
ผมมีเรื่องการขายออนไลน์เพิ่มเติมครับ
อ่า
ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่าติดตามในเพจผมแล้วกันบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะครับ
พี่คิดยังไงกับวงการยูทูบเบอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ในปัจจุบัน
จริงๆแล้วมีขึ้นมีลงนะครับ
ครับผม
แต่คนที่แข็งแรงก็คือคนที่ขยันและอดทนทำสม่ำเสมอ
พี่คิดว่าจะทำ YouTube อีกนานไหมและถ้าไม่ได้ทำพี่จะทำอะไร
จริงๆแล้วพี่บอยเนี่ยเป็นคนทำ YouTube น้อยมากนะ
อ่า
แล้วหลักๆในการทำเนี่ยก็แค่บอกว่าสินค้าหรือลูกค้าให้เขารู้ว่าเออผมเนี่ยได้ทำรถอะไรบ้าง แล้วก็การให้ผมจะเน้นสองคลิปเนี่ย
อืม ก็ประมาณว่ามีคนเอารถมาทำอ่ะก็คือปกติก็ทำรถอยู่แล้วแต่อยากแบบเผยแพร่
ใช่ การเผยแพร่
อ่าอยากให้เขาเห็นว่า
เรื่องรถเออ
ว่ารถรุ่นนี้มันเป็นอย่างนี้
อ่ามาใหม่มันเป็นยังไง
รถอันนี้เออมันติดสติ๊กเกอร์ได้เหมือนพี่บอยก็พาผมไปดูเทสลาเขาบอกว่าเปิดประตูไปแล้วแอร์มันติดเลย
ใช่โดยที่ไม่มีกุญแจ
เออผมคิดว่าเฮ้ยผีหลอก
จริงจริงคือผมแบบตรงๆนะผมก็เรื่องรถเนี่ยคือเราเราอย่างที่มาที่ไปก่อนทำไมผมถึงมีแลมโบใช่ไหม
อืม ครับผม
ถ้าคุณเอารถถูกๆมา
รถตลาด
แบบทั่วไปแล้วเรามา wrap แล้วว่าพี่คิดว่า Lamborghini กับ Ferrari เขาจะมาหาเราไหม
เอออันอันนี้ถูก
อันนี้เป็นเรื่องการตลาดที่ที่คือการลงทุนนะ
เพิ่ม value
เพิ่ม value ให้เราเพราะว่าสินค้าเนี่ยมันขึ้นอยู่ที่เรา
ครับผม
ถ้าเราอยากโตเราก็ต้องลงทุนครับ
ใช่
เพราะว่าสินค้าที่เราจะต้องทำให้เขาเห็นภาพว่า
อืม
รถแพงๆเนี่ยเราก็ทำสวยได้แล้วก็เรามีการเก็บรายละเอียดดีขึ้นให้เขาได้เห็นภาพ
ใช่ อืม อันนี้อันนี้เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากๆนะครับก็คือเพิ่ม
ใช่ใช่
value ให้ตัวเองโดย
โดยที่เอา
พูดง่ายๆว่าอัปเกรดตัวเองเป็นพรีเมียมไปเลยแต่รถธรรมดาก็รับ
ใช่ รับหมดครับพี่
ใช่เราจะเข้ามาถึงที่ธุรกิจของพี่แบบเจาะลึกเลยนะครับผมสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องราวกับบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำ
ครับครับ ครับ
ตอนนี้มีกี่สาขาอะไรยังไงพี่
ตอนนี้ผมตั้งเป้าไว้สี่ภาคนะครับตอนนี้ก็เริ่มจากอ่าอุดรแล้ว
มีอุดรเป็นสาขาสอง
ใช่ครับก็ลองเข้าไปบอยสติ๊กเกอร์อุดรได้ครับ
ก็โซนภาคอีสานไปได้เลยที่อุดร
ใช่แล้วก็ผมจะไปเก็บที่เชียงแถวจังหวัดเหนือก็คือพวกเชียงใหม่เชียงรายตลาดสี่ภาคตั้งเป้าไว้แล้ว
ครับผม อ่า จะไปทุกภาคเลยตอนนี้ไปอีสานเดี๋ยวจะไปเหนือเหนือนี่น่าจะเป็นเชียงรายเชียงใหม่
อ่า ครับ ครับเพราะว่าเขาเป็นนักธุรกิจใต้ก็จะเป็นพวกหาดใหญ่กับสุราษฎร์ธานีตั้งเป้าไว้
เป็นตะวัน อ่า วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่บอยนะครับ
ครับผมก็อยากจะบอกว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังของคนทุกคนเนี่ย
ครับผม
ล้วนแต่ความสำเร็จ
อืม
มันไม่ได้มาง่ายๆจงมองว่าเขากว่าจะถึงจุดนี้เนี่ย
ถูกต้อง
เรื่องราวจะทำให้เขาโตก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม โอเควันนี้สวัสดีครับ